สวัสดีครับภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นจารึกจานทองนะครับ ทำจากทองคำแท้นะครับบันทึกการจัดตั้งพระสมเด็จ พิมพ์ต่างๆในวาระต่างๆนะครับ ในความครอบครองของ อาจารย์ชอบนะครับ อาจารย์ชอบพระสมเด็จนะครับ เป็นคติความเชื่อเป็นความเชื่อของคน สะสมพระกลุ่มนี้นะครับว่า มีอยู่จริงจารึกจานทองนี่นะครับเป็นแผ่นทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ คือถ้าใครคิดว่าปลอมนะครับก็ ไม่ต้องดูตั้งแต่ต้นนะครับอันนี้ อยู่ในความครอบครองของ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจารย์ชอบนับถือนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์ชอบถึงพระสมเด็จในการสะสมของอาจารย์ชอบนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นพระพิมพ์สมเด็จเนื้อต่างๆนะครับ ที่อาจารย์ชอบพระสมเด็จนะครับแบ่งปันให้ FC ในราคาองค์ละ 2,000 บาทนะครับ แท้ตามลักษณะของอาจารย์ชอบนะครับ ถ้าไปดูของคนอื่นนะครับ อย่าดูข้ามกลุ่มอย่าดูข้ามพวกกันนะครับเพราะว่าการเล่นพระสมเด็จ ในการศึกษาการดูนะครับแต่ละกลุ่มดูไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไปมาทุกกลุ่มแล้วนะครับ แท้กลุ่มนี้ไม่แท้กลุ่มนั้น ไม่แท้กลุ่มนั้นมาแท้กลุ่มนี้นะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูเราจะมาคุยกับอาจารย์ชอบครับแล้วก็มาคุยกับเสเจริญและก็ลุงจุกนะครับ ลุงจุกคนดังแห่งเมืองสิงห์บุรีนะครับ ก็คลิปของผมไม่มีการตัดต่อนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า พี่เจริญ เสเจริญเนี่ยมีประสบการณ์ตรงกับพระสมเด็จยังไงนะครับ อาจารย์ชอบครับแผ่นจานพระสมเด็จนี้เป็นจานบันทึกอะไรครับ
มันแล้วแต่แผ่นครับ มันไม่แน่เสมอไป
ครับเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
บางแผ่นก็สมเด็จโตอธิบายว่า ไปธุดงค์ในที่ต่างๆเจอกุ พระนู้นพระนี้
ครับ
มันมีหลายแผ่นอธิบาย ความจำไม่ค่อยดีครับแต่ถ้าต้องหันไปมองถ้ามันจะ เสียภาพพจน์หรือเปล่า
อาจารย์ชอบเล่าไปตรงๆเลยอย่าลึกอย่าลีลา
อะไรจะพูดยังไง
เล่าเลยครับอย่าลีลาเอามาพูด
เล่ายาวเลย
ไอ้พูดยังไงอ่ะมันมีหลายแผ่นก็จำไม่ค่อยได้
ตรงๆเลยฮะ
ครับ
ครับ
เอาที่จำได้สิ
เอาที่จำได้สิครับว่าส่วนใหญ่จะพูดถึงอะไรครับ
ส่วนมากจะอธิบายเรื่อง
เน้นสิ
พระสมเด็จ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปเจอปู่ในที่ต่างๆแล้วก็ไปเจอองค์สมพระ
ครับ
เป็นพระพุทธรูปแตกหักอะไรพวกนี้ท่านก็ไปขอพระภูมิเจ้าที่
ครับ
อัญเชิญมา
ครับ
เป็นเบื้องต้น
ครับ ส่วนใหญ่จะบันทึกอันนี้มีกี่แผ่นครับอาจารย์
ของผมจริงๆแล้วผมมีทั้งหมด12แผ่น
น้ำหนักเท่าไหร่ครับต่อแผ่น
ไอ้นี่ไม่ทราบครับเพราะว่า เราได้แต่ไฟล์มา แต่
อาจารย์ชอบเคยเห็นแผ่นจริงไหม
ไม่เคยเห็นครับ
ครับ
เพราะว่าเจ้านายเขาถ่ายมาแล้วให้มาเขาให้ผมมาเผยแพร่คนเดียว
ครับ
แล้วเจ้าของก็สาบานว่าเขาจะไม่ให้ใคร
ครับ
แต่ถ้าก๊อปปี้มาผมก็เชื่อว่ามีเจ้านายผมคนเดียวที่จะทำออกมาได้
ครับ
คนอื่นเขาไม่ทำแน่เพราะว่า เขาเป็นคนถือศีล แล้วก็เคร่งมาก
ครับ
มีพระสมเด็จเยอะเหมือนกัน
ครับ พี่เจริญครับประสบการณ์พระสมเด็จโดยตรงของพี่เสียงดังนิดนึงนะครับว่ามีมาอย่างไงบ้างครับ
ก็ตั้งแต่100 ปี
ครับ
จบจบร
ครับ
1 ปี
ครับ
ฝึกทหารเสร็จก็ สมัครไปรบในลาว
ครับ
ผมก็ได้พระสมเด็จองค์นั้น พ่อให้มา
ครับ
บอก ให้ศรัทธาท่านอย่างเดียวพอ
ครับ ครับ
แล้วก็ องค์นั้นก็ผมใช้9 สนามรบ
ครับ
เป็นองค์ประธาน
ครับ
ในพวงพระของพี่ตลอด
ครับ
และผม นอกจากประสบการณ์ในสนามแล้วเนี่ย กลับมาเนี่ยผมมาเล่นกอล์ฟเล่นอะไรเนี่ยหรือผมจะไปไหนเนี่ย หาที่จอดรถอ่ะก่อนเข้าลานจอดรถ ผมจะ พุทธังอะไรนังธรรมัง สังฆังอะไรนัง
โอ้ย พี่ขอสมเด็จได้ไหมกระทั่งที่จอดรถ
แม้แต่ที่จอดรถนี่เรื่องจริง
ยังขอจากสมเด็จ
ผมก็ขอให้ผมได้ที่จอดรถ
ไม่แปลก
ผมไป
ไม่แปลก
ถอยเลย ได้ที่จอดรถจริงๆไม่ต้องเดินไป
โอ้ทำไมไม่ขอทีของานใหญ่ๆอ่ะ
ก็
นะเวลางั้น
ยังอีก ผมเล่นกอล์ฟกับเพื่อน
ครับ
เป็นกีฬาที่ชอบอยู่
ครับ
แต่เล่นไม่เก่ง นะแต่เพื่อนผม เห็นแล้ว ถ้าผมตีสนามหนึ่งฝนตกสนามสอง
ครับ
ผมตีสนามสองฝนตกสนามหนึ่ง
ครับ
เพราะก่อนเข้าสนามผมจะอธิษฐาน ปู วันนี้ขอผมได้พักผ่อน
ครับ
ขอได้เล่นกอล์ฟผมก็เรียกหลวงปู่นะตลอด
ครับ
แล้วผมก็ได้เล่นกอล์ฟจบ เพื่อนผมได้เล่นกอล์ฟด้วยกันหน้าฝนต้องชวน เพื่อนเดินไป
ครับ
ครับอันนี้ประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรง
ครับ ครับ อาจารย์ลุงจุก อาจารย์สมพงษ์นะครับเพื่อนผมเรียกลุงจุกลุงจุกครับว่าเท่ดีลุงจุกประสบการณ์พระสมเด็จที่ช่วยชีวิตหรือ ให้โชคให้ลาภลุงจุกมีไหม
ผม สำหรับ พระสมเด็จที่ช่วยชีวิตเนี่ยนะครับ ที่จริงเนี่ย สมเด็จท่านไม่ช่วยชีวิตใครอะ ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม
ครับ
แต่พระเนี่ยมันเป็นองค์ที่แต่ละคนยึดมั่น นะครับ
ครับ
ณตัวเดียวยังปัดตลอด
ครับ
นะครับถ้ายึดมั่นในองค์พระสมเด็จท่านก็ช่วย นะครับ ทั้งคนไม่ดีท่านก็ช่วยคนดีท่านก็ช่วยฉะนั้นถ้าคนยึดมั่นในองค์พระพุทธ ในองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตแล้วโดยมากจะประสบผลสำเร็จ 100% นะครับบางครั้งนี่ พระสมเด็จที่คล้องอยู่อะนะ ทำมารุ่นใหม่ๆแท้ๆยังมีอภินิหารเหลือเชื่อ นะครับ
ครับ
คำว่าพระพุทธคุณเนี่ยโอ้โห ท่านไม่ต้องพูดแล้ว นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมนต์ชินบัญชรเนี่ยน้ำพระพุทธมนต์ชินบัญชรเนี่ย ท่านไปดูคำแปลตันหังกรสิครับ28พระองค์เนี่ยนะครับที่ใช้ พุทธาภิเษกพระสมเด็จเนี่ยนะครับ มัน ปลอดภัย แล้วก็มีลาภสักการะเข้ามาหาบุคคลที่นับถือพระสมเด็จโตนะครับ
ครับ
ถ้าท่านสนใจก็มาที่วัดสนาม
ครับ
นะครับ เรามีปางที่ปฐมเทศนานะครับไม่ตั้งปาง
อ่ะ
บริกรรมแต่นะพระสมเด็จที่เมืองสิงห์บุรีเนี่ยหล่อเป็นครั้งแรกที่วัดสนาม
ครับ ครับ
ขอเชิญมาร่วมทำบุญเลย
ครับ
แล้วก็พระสมเด็จแท้ๆเนี่ยท่านไปทั่วประเทศไทย ก็ไม่เท่ากับมาวัดสนามแห่งเดียว
ครับ
เพราะทุกอย่างยืนยันได้พิสูจน์ได้ และเป็นของแท้แน่นอน นะครับ เราไม่ใช่อุปโลกนะครับท่านมาพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองเลย ถ้าท่านไม่เชื่อก็แล้วไปแต่ท่านเชื่อ ท่านจะประสบความสำเร็จโดยถูกต้อง นะครับอันนี้คือความเชื่อมั่น นะทุกคนที่ของพระสมเด็จอยู่ ท่านเคยราธนาโน่นราธนานี่แต่ถ้าท่านมั่นใจแต่อย่างเดียวรวย เหมือนวัดสนามที่กำลังจะดังระเบิดเนี่ย นะครับ ต่อไปเนี่ยคุณดู ว่า วัดสนามเนี่ยจะต้องไม่เป็นอย่างนี้มันต้องเจริญกว่านี้ นะครับทุกคนต้องมุ่งมาที่วัดสนาม นะครับขอเชิญเลยนะครับ
อาจารย์ชอบครับพระสมเด็จตรงนี้จะแบ่งปันให้ FC ยังไงครับ
สำหรับเนี่ยแหละ
ครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยที่จำหน่ายไปเนี่ย
ครับ
เจ้าของเนี่ยเขาสละแล้วแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำบุญร่วมในการหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โต ท่านมารับเลย
ครับ
นะครับของแท้ ต้องมาแลกเปลี่ยนด้วยเงินตรานะครับ
ครับ
เพราะว่าของที่ได้ฟรีไม่มีในโลกแล้วนะครับ
ครับ
ท่านอยากได้มาเลยมาเลือกเอาเลย
มาเลือกเอาเลย
ครับท่านชอบองค์ไหนเอาไปเลยองค์นั้นน่ะ
ครับ
นะครับท่านไม่ชอบ ท่านก็ไม่ต้องเอาไป
ครับ
นะหรือท่านไม่เชื่อมั่นท่านก็มากราบรอยเท้าสมเด็จพุทธาจารย์โตได้ที่วัดสนาม ขอเรียนเชิญเลย ถ้าคนอยู่เมืองสิงห์ท่านไม่มาวัดสนามผมก็ช่วยไม่ได้
ครับ
นะครับก็อยู่กันเคียงนี้ท่านยังไม่มาท่านจะไปวัดระฆังโคติตารามหรือไงก็ท่านก็ไปที่ นะน้ำมนต์พุทธมนต์ชินบัญชรเนี่ยมาอยู่ที่วัดสนามแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านยังจะตะกิกตะกายไปวัดระฆังก็เชิญเลย
ครับ
ไอ้บทสวดก็บทเดียวการบริกรรมก็บทเดียวพระที่พุทธาภิเษกพวกนี้เนี่ย จะสวดชินบัญชรทั้งหมด
ครับ
ครับขอเชิญเลยนะครับ
อาจารย์ชอบครับพระของอาจารย์ชอบเนี่ย
อาจารย์
แท้ดูง่ายตรงไหนครับ
ก็
อาจารย์ชอบพูดครับ
พระเนี่ยครับ
สภาพเดิมๆครับ
ครับ
ครับ
แล้วผมก็เป็นกรรมการมาเยอะเป็นผู้ตัดสินมาเยอะ ถ้าต้องการของผมเนี่ย โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็ต้องการองค์ไหนก็จะบอก
ครับ
เป็นชั้นๆเข้าไปแล้วก็เจาะจงมาแล้วส่งไลน์มาแล้วก็กดไปให้
ครับ
ครับ
เพราะว่า
มิ ครับ
ทางนี้ผมก็ช่วยพิพิธภัณฑ์อาจารย์สมเด็จ อาจารย์สมพงษ์ แล้วพิพิธภัณฑ์หรืออะไรอาจารย์ ที่อาจารย์ทำอยู่อะไร
พิพิธภัณฑ์ที่ตา
พิพิธภัณฑ์
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์
นักรบนิรนาม 333
ผมก็มีส่วนช่วยมาหลายปีแล้ว10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
แต่ก็ยังไม่สำเร็จ
ครับ
แต่ถ้าผมก็พูดอ่ะ ถ้ามีทุนแบ่งพระสมเด็จผมก็จะช่วยแนวทางนี้แต่ผมบอกได้คำเดียวว่า ถ้าคุณศรัทธาพระสมเด็จผมจะเชิญ ในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นไม่ได้ยินที่ไหนให้คุณเข้าใจ พิสูจน์มาที่นี่ได้หาอาจารย์สมพงษ์ได้ โทรศัพท์มาหาผมได้
อาจารย์
ติดต่อ
สมพงษ์ครับทำไมต้องเลือกที่วัดสนามครับ
อ๋อเนื่องจาก ที่วัดสนาม
เสียงดังหน่อยอาจารย์สมเสียงดังหน่อย
ครับวัดสนามนี้จริงๆเนี่ยเป็นวัด ธรรมพานีที่ หลวงพ่อแพรท่านสร้างขึ้นเจตนาจะให้เป็นวัดที่สมบูรณ์มีพระสงฆ์โดยสมบูรณ์แล้วก็เป็นแหล่ง พุทธคุณโดยสมบูรณ์ ฉะนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ที่อยู่ที่วัดสนามเนี่ย ท่านสนใจพระสมเด็จมาดั้งเดิม นะท่านตามรอยพระสมเด็จมาตั้งแต่ รุ่น
ครับ
2,500 รุ่นสมเด็จ100 ปี
ครับ
แล้วก็มาพบกับคุณเสรี
ครับ
และผม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมก็รู้ว่าที่บ้านคุณปู่ผมนั้นมีสมเด็จพุทธาจารย์โตมาประจำ
ครับ
รูปถ่ายที่เห็นอยู่ทั่วๆไปแม้แต่วัดระฆังก็ยังไม่มีเลย ก็มีที่บ้านหลวงกะละไมนรมิตรทั้งหมดเนี่ย สมเด็จโตมาที่บ้านหลวงกระไมเป็นประจำแต่นั้น
รูปถ่ายสมโดที่วัดระฆังไม่มี
ไม่มีไม่เคยถ่ายรูปที่วัดระฆังเลย มีแต่ถ่ายบ้านหลวงกระไมนฤมิตทั้งหมด
ครับ
คุณดูได้เลยทุกภาพ
ภาพที่เกี่ยวกับสมเด็จโตที่เป็นภาพถ่าย
ครับไม่เห็นมีเลย
ครับ ครับ
ครับฉะนั้นเนี่ย ท่านมาพิสูจน์ได้
ครับ
ว่ามันจริงหรือไม่จริง
ครับ
ก็ที่วัดสนามเนี่ย
ครับ
ถ้าท่านไม่ดูท่านไม่เห็นท่านไม่รู้ ท่านนั่งแต่ นั่งเทียนอยู่ก็ตามใจท่าน
ครับ
นะครับ ของที่อยู่ใกล้มือท่านเพียงนี้ท่านยังไม่มา ผมก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง
เหลือหนึ่งเดียวในโลก
ครับเนี่ยอย่างรอยเท้าเนี่ย
ประวัติศาสตร์
ครับรอยเท้าเนี่ยวัดระฆังมีหรือเปล่าล่ะ นะครับ
อาจารย์ช่วยชี้แนะครับว่าสมเด็จที่ผมตีไว้องค์ละ 2,000 หรือองค์ละ1,000เนี่ยอาจารย์ช่วยบอกเขาหน่อยว่าเป็นยังไงให้อาจารย์ไตรเทพช่วยถาม
ครับ ทำไม พระ 2,000ทำไมพระ
ถามเลย
1,000 นะทำไมพระราคาเนี่ย
อาจารย์ช่วยชี้แนะเขานิดนึง
ราคาจริงๆเนี่ยคุณชอบมันก็ตีราคาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือทางวัฒนธรรมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะคุณชอบไม่ได้ช่วยมาเพียงนี้นะ ชอบทำห้องน้ำมาตั้ง400องค์หนึ่งครั้งแล้วเนี่ยแล้วก็ห้องน้ำสำเร็จไปแล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านมาดูด้วยตาของท่านเองเลยนะจะบอกว่าองค์นี้สวย ผมชี้แนะไม่ได้ นะท่านก็อธิษฐานจิตเอา นะครับพระสมเด็จเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยคุณก็รู้นะว่าพระสมเด็จเนี่ยถ้าคุณเล่นแล้วคุณศรัทธาแล้วผลสำเร็จจะสู่ตัวคุณ นะครับอย่าเชื่อตามคำบอกท่านต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ใช่
และท่านมาซื้อด้วยตัวของท่านเองหรือเช่าด้วยตัวของท่านเองเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยคุณชอบเขาก็บริจาคให้แล้ว นะครับ เช่นวันเนี้ย ที่ออกทริปไปวันเนี้ยนะคุณชอบเขาก็มีส่วนร่วมนะครับไม่งั้นก็ไม่ได้ออกทริปนะฉะนั้นเนี่ยพระสมเด็จสวยๆอย่างเงี้ยท่านมาเลย นะครับเงินทองเนี่ยหาง่ายแต่พระสมเด็จเนี่ยหายาก ขอเชิญเลยครับ วัฒนาม
ครับ
ตำบลโพประจักษ์นะครับอำเภอท่าช้าง
อาจารย์
ใกล้กับ ตลาดนัดเนี่ย ถ้าข้ามนิดเดียวมาเลยครับ
อาจารย์
พัก
อย่างกับองค์ในภาพที่อาจารย์ทำมาเนี่ยเคยคิดแบ่งไหมครับ ด้านหลังของอาจารย์ชอบเนี่ย
มันจริงๆแล้วต้องการหาผู้ที่จะทำพิพิธภัณฑ์หรือเจ้าสัวเท่านั้นเพราะว่าของมันแพงมาก
ครับ
ผมเชื่อว่าในประเทศไทยแทบจะหาดูไม่ได้เลย
ครับ
ไอ้นี้มันก็จะหาว่าโม้แต่ถ้ามาพูดคุยต่อหน้าต่อตาเลย
ครับ
แต่ถ้ามีคนที่บอกว่ามีสวยกว่านี้หรือใกล้เคียงกว่านี้มาเลยมาชี้เบาะแสเอาภาพมาให้ดูผมให้ 5,000 องค์ละ 5,000 เลย4องค์นี้ก็ 20,000 ให้เปล่าๆเลย เพราะผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมมีนี่คือเจ้านายเขามอบให้เนี่ยมันสุดยอดของยอดสุด เก่าเก็บสภาพเดิมๆเลย แต่ผมพูดไปก็ผมชาวบ้านแต่ผมรับใช้เจ้านายผมนี่คนหนึ่ง <laughs> มากี่ปีแล้วเนี่ยผมรับใช้ท่านมากี่ปีแล้วเนี่ย
อืม
ค่าน้ำมันก็ไม่ได้พูดได้ไหม ค่าน้ำมันก็ไม่ให้แต่ไปไหนไปกัน
ใช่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 เสียสละเพื่อวัฒนธรรมมาเยอะแล้ว
แล้วถ้ากิน
นะ ตั้งแต่ผม
อะไรไม่ว่าได้กินข้าวผัดของท่านทูตเนี่ยที่สำคัญมีสักกี่คนนะผมถามแค่นี้แหละ
อืมอืม
ท่านทูตทำกับข้าวไปกินนะ เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์สมพงษ์ไม่เก่ง
ครับ
อาจารย์สมพงษ์ลุกขึ้นชี้พระสมเด็จอธิบายหน่อยสุดยอดอาจารย์สมพงษ์พูดเลย
คื อพระสมเด็จของคุณชอบเนี่ย
ลุกขึ้นชี้เลย
ผมจะบอกว่าองค์นี้แท้องค์แท้
ไม่ต้องพูด
นะ ผมไม่พูด
ไม่พูดว่าเก่ายังไง
ท่าน อธิษฐานจิตของท่านเลยนะถ้าท่านชอบองค์ไหนท่านก็เอาไปเลยองค์นั้น
ได้อย่างนั้น
นะครับใจของท่านชอบนะมาอยู่ที่คอของท่านนะ ผมว่า พุทธคุณเนี่ย ท่านต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเอง ผมชี้แนะไม่ได้
ได้
ครับ
เรื่องนี้นะตัวใครตัวมัน นะท่านศรัทธาขนาดไหนนะครับเงิน 2,000 เนี่ย เรื่องเล็กเงินพันเนี่ยเรื่องเล็กขนาด1,000 บาทนี่ยังสวยๆนะครับท่านอาจจะไปเช่ามาแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้แต่ ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะอันนี้เนี่ยถือว่าผ่านการพิสูจน์แล้วก็เชิญเลย
นี่นะครับ ก็สนใจติดต่อมาที่เบอร์ของอาจารย์ชอบนะครับ
ชอบครับครับ ไม่เปลี่ยนแปลง
0874588321 นะครับ
รุ่นนี้ราคานี้รุ่นนี้
ครับผม
สองครั้ง
ครับให้เลือกเอา
นี่นะครับ ขอบคุณอาจารย์ชอบครับ ขอบคุณ ลุงจุกนะครับ ขอบคุณ
ครับผม
เสเจริญนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม แม่อยาก